ร้อยตำรวจเอกสุชีพ จาดย่านขาด ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพิจิตร นายอานันท์ กิตติรัตนวสิน ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร นายสันติการภักดี ปลัดอบจพิจิตร ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร ได้ร่วมกันจัดเตรียมความพร้อมทางด้านบุคลากร สถานที่เอกสาร เพื่อพร้อมปฏิบัติการในการเปิดรับสมัครสจและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร ซึ่งมีขึ้นในวันที่ สอง ถึงวันที่ หก พฤศจิกายนนี้ ณ สนามฟุตซอลภายในสนามกีฬาจังหวัดพิจิตร สำหรับการซักซ้อมได้มีการจัดแบ่งเจ้าหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กว่า หนึ่งร้อย คนในการทำตามแผนที่วางไว้ เริ่มตั้งแต่การคัดกรองตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า รวมถึงการตรวจสอบเอกสารและคุณสมบัติของผู้ที่มาสมัครและผู้ติดตาม ซึ่งมีการวางกรอบไว้ว่าผู้สมัครหนึ่งท่านสามารถนำพาเลขาหรือผู้ติดตามเข้ามาในบริเวณจุดรับสมัครได้สองคน อีกทั้งเตรียมการว่าหากผู้สมัครมาก่อนเวลา แปดนาฬิกาให้ถือว่ามาพร้อมกัน ซึ่งต้องมีการจับฉลากในการลำดับการยื่นเอกสารก่อนหลัง ซึ่งจะหมายถึงว่าใครจะได้เบอร์หนึ่งและลำดับต่อไป ในส่วนของข้อห้ามหรือข้อปฏิบัติ กกต.พิจิตรจะได้ประชาสัมพันธ์และมอบเอกสารให้กับผู้ที่สนใจนำไปอ่านในการศึกษาทำความเข้าใจ ดังนั้นจึงเชื่อมั่นว่าจะไม่มีความชุลมุนวุ่นวายและสับสน ส่วนมาตรการการรักษาความปลอดภัยของกองเชียร์ของแต่ละฝ่าย ทางฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีความพร้อมในการวางระบบไว้เป็นอย่างดี